สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Kanyarat chookaew รหัสนักศึกษา หกแปดสองศูนย์ศูนย์ศูนย์สามเจ็ด นะคะ วันนี้จะมาทำในการบ้านข้อแรกกันค่ะ จากการที่ได้ไปแปลโจทย์มาคร่าวๆนะคะ โจทย์ในส่วนที่หนึ่งนะคะ ก็คือส่วนตรงตรงนี้นะคะ ได้ว่าเสาส่งสัญญาณถูกยึดไว้โดยลวดเหล็กสลิงนะคะ สามเส้น โดยยึดกับตัวโบลต์นะคะที่จุด B C D นะคะ ถ้าแรงดึงเชือกใน เอ บี นะคะ ตรงนี้เท่ากับ ห้าร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ จงหาแรงย่อยของแรงที่เส้นลวดกระทำต่อจุดโบลต์ที่จุด B นะคะ ตรงนี้เราจะหาที่จุด B กัน ต่อมาในส่วนที่สองนะคะ โจทย์คล้ายคลึงกันเลยค่ะ ก็คือเสาส่งสัญญาณถูกยึดไว้ด้วยลวดสลิง สามเส้นนะคะ ยึดไว้ที่จุดโบลต์ที่จุดตัว B C D นะคะ และถามว่าถ้าแรงดึงเชือกในตัว เอ บี นะคะ เท่ากับ สามร้อยสิบห้า ปอนด์ จงหาแรงย่อยของแรงที่กระทำต่อลวด แรงเส้นลวดที่กระทำต่อจุดโบนะคะ ที่จุด D นะคะอ่ะค่ะ ตามขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราจะมาเริ่มกันตั้งแต่ขั้นตอนการแยกกันก่อนนะคะ ตรงนี้ก็คือจุดเส้นลวดที่เราจะต้องการหานะคะ ก็คือ T เราจะให้เป็นว่า T เอ ดี นะคะ ส่วนเส้นนี้นะคะ เราจะให้เป็น T เอ บี นะคะ ตรงนี้นะคะ ในโจทย์บอกว่า เอ ดี เนี่ย มีแรง มีแรงดึงลวดนะคะ เท่ากับ สามร้อยสิบห้า ปอนด์นะคะ L B I B นะคะ ปอนด์ อันนี้เขียนขยับมาฝั่งนี้นิดนึงนะคะ เอ บี อันนี้เท่ากับ ห้าร้อยยี่สิบห้า ไอ บี นะคะ ค่ะ มาถึงขั้นตอนแรกของวิธีการทำนะคะ ก็คือเราจะเริ่มกันที่การหาพิกัดจุดก่อนนะคะ เขียนเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง หาพิกัดจุด ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ พิกัดจุดค่ะ เราก็จะมีทั้งจุด x y แล้วก็ z นะคะ อ่ะ เรามาหาที่จุด A นะคะ จุด A ของเราคือจุดยอดเสานะคะ วงเล็บไปด้วยค่ะ ยอดเสา จุด A ของเราก็มาดูที่แกน x นะคะ จุด A เราไม่มีแกน x นะคะ เท่ากับศูนย์ ต่อมาแกน y นะคะ ก็คือ หนึ่งร้อย ต่อมาแกน z นะคะ ศูนย์ อ่ะ แกน y คือ หนึ่งร้อย ส่วนตรงนี้นะคะ นี่คือแกน y อ่ะ เรามาเราไปที่จุด B ค่ะ จุด B จุด B ตรงนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่าถ้าเราเทียบ x นะคะ มาฝั่งนี้ จุด B ของเราก็คือ x จะอยู่ไปทาง ไอ้นี่คือจุด B นะคะ อันนี้คือตัว x อ่ะ จุด B ของเราก็จะฝั่งนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นลบนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นลบ ฝั่งนี้จะเป็นลบค่ะ ส่วนฝั่งนี้จะเป็น ไปไปทางนี้นะคะ จะเป็นลบ ก็เท่ากับว่าจุด A ของไอจุด x ของเรานะคะ ก็คือลบยี่สิบค่ะ ส่วนจุด y ก็คือพิกัด y นะคะ ที่จุด B ตรงนี้ ไม่มีนะคะ ไม่มีขึ้นไปก็เป็นศูนย์ค่ะ ต่อมาเป็นตัว z นะคะ ตัว z ไปฝั่งนี้นะคะ ก็เป็นบวกนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นบวกก็คือ ยี่สิบห้า ต่อมาจุด D เราหาแค่สามจุดนะคะ เพราะในจุดต้องการสามจุดนี้ค่ะ ต่อมาจุด D จุด D ของเรา อ่ะ มาฝั่งนี้เป็นบวกนะคะ ก็คือ x เท่ากับ ยี่สิบ y เราไม่มีนะคะ ส่วนตัว z นะคะ z อันนี้ไปฝั่งนี้เป็นบวก มาฝั่งนี้เป็นลบ z เท่ากับลบเจ็ดสิบสี่นะคะ ต่อมาในตอนที่สองนะคะ ของเราก็คือการหาเวกเตอร์ เตอร์ของตัว เอ บี มา เอ บี อันนี้เราจะเขียนศูนย์ก่อนนะคะ เท่ากับ x a ลบ x b i บวกกับ y a ลบ y b ตัวนี้เป็นตัว j นะคะ แล้วก็บวกกับ z a ลบ z b ส่วนตัวด้านหลังเป็นตัว k นะคะ จะเท่ากับว่า ศูนย์ ลบ ลบยี่สิบ i อย่าลืมเขียนด้านหลังด้วยนะคะ ศูนย์ ลบ ไอตัว j บวก ศูนย์ ลบยี่สิบห้า ศูนย์ ลบด้วยนะคะ เราจะได้เท่ากับว่า ยี่สิบ i บวกหนึ่งส่วน j ลบยี่สิบห้า k นะคะ อันนี้ก็คือส่วนของทิศทางของไอตัวเวกเตอร์นะคะ ต่อมาค่ะ เราจะมาหาขั้นตอนที่สามนะคะ หาระยะ ระยะทาง D A B นะคะ จะได้ว่า D A B เท่ากับ อันนี้เราจะแทนค่าเลขไปเลยนะคะ ยี่สิบกำลังสองบวกหนึ่งศูนย์ศูนย์กำลังสองบวกลบยี่สิบห้ากำลังสองเท่ากับ ตัวนี้เป็นสี่ศูนย์ศูนย์นะคะ บวกหนึ่งหมื่นนะคะ แล้วก็บวกหกร้อยยี่สิบห้าจะเท่ากับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันยี่สิบห้านะคะ หรือเท่ากับหนึ่งศูนย์ห้าฟุต หรือหนึ่งร้อยห้าฟุตนะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของขั้นตอนที่สามนะคะ ต่อมาขั้นตอนที่สี่นะคะ ตอนที่สี่ ขั้นตอนที่สี่นะคะ ก็คือหาแรงประกอบ F A B ใช้สูตร หรือว่าเราจะใช้อีกสูตรก็ได้นะคะ มันมีหลายสูตรนะคะ เท่ากับ T A B คูณ A G ติดส่วนด้วย D A B โดยที่อันนี้ก็คือในส่วนแรกนะคะ โดยที่ T A B เท่ากับห้าร้อยยี่สิบห้า I B นะคะ อ่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ มาจากส่วนของตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ มาด้วยกัน ส่วนตรงนี้นะคะ ก็คือ นี่ค่ะ เราสามารถจะเอายกมาทั้งไอ้นี้นะคะ สมการแล้วมาหารตัวนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้หนูจะมาทำแยกเป็นทีละส่วนนะคะ ก็คือเริ่มด้วยที่ตัว อ่า f x นะคะ เท่ากับ ห้าร้อยยี่สิบห้า คูณ ยี่สิบ ส่วน หนึ่งศูนย์ห้า ตัวนี้จะเท่ากับ หนึ่งร้อย ปอนด์นะคะ ต่อมาในสอง f y เท่ากับ ห้าร้อยยี่สิบห้า คูณ หนึ่งศูนย์ศูนย์ หารด้วย หนึ่งศูนย์ห้า เท่ากับ ห้าร้อย ปอนด์นะคะ ตัวนี้ ต่อมาเป็น f z นะคะ ก็คือ ห้าสองห้า คูณ ลบยี่สิบ ส่วน หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า เอ้ย หนึ่งศูนย์ห้า นะคะ เท่ากับ ลบหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีนะคะ ก็คือ หนึ่ง ปอนด์ อันนี้ก็คือ เขียนกำกับไว้นั่นนะคะว่าส่วนที่หนึ่ง ก็คือตรงนี้ก่อนนะคะ อ่ะ ต่อมาเราจะมาทำในส่วนของตัวที่ส่วนที่สองกันนะคะ ก็คือเราจะก๊อปรูปมานะคะ คัดลอก โอเค วาง โอเค เราจะมาทำในส่วนของอันนี้จะเป็น ส่วนที่สองนะคะ ก็คือตัวตรงนี้นะคะ สอง โอเค อ่ะ ส่วนที่สองของเราตรงนี้ก็คือตัวนี่นะคะ T A D นะคะ ก็ในส่วนของตัว วิธีทำนะคะ ก็คือคล้ายคลึงกับตัวส่วนของตัวด้านหน้าเลยนะคะ อ่ะค่ะ ตอนแรกเราก็จะมาหาขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เรานำพิกัดจากตัวพิกัดจากฝั่งนี้นะคะ มาใช้ตรงนี้ได้เลยค่ะ ในการขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ที่เราจะทำกันในของส่วนที่สองนะคะ ก็คือการ หาเวกเตอร์นะคะ หาเวกเตอร์ อันนี้จะเป็น เอ ดี นะคะ ตึ๊ด อ่ะ ตึ๊ด A เอ ดี ตึ๊ด เท่ากับ อ่ะ ศูนย์ลบยี่สิบ I บวก หนึ่งศูนย์ศูนย์ลบศูนย์วงเล็บ J บวก อันนี้ศูนย์ลบ ลบเจ็ดสิบห้า เอ้ย เจ็ดสิบสี่ แล้วก็วงเล็บ K นะคะ อ่ะ อันนี้ในส่วนของที่สอง จะเท่ากับ ลบยี่สิบ I บวกหนึ่งร้อย J บวกเจ็ดสิบสี่ K นะคะ ต่อมานะคะ เราจะมาหาขั้นตอนที่สองนะคะ หาระยะทาง D A D นะคะ ระยะทางนะคะ อ่ะ เราก็แทนค่าได้เลยค่ะ ก็คือ D ระยะทางนะ เท่ากับ อันนี้ขออนุญาตแทนค่าเลยนะคะ ก็คือลบยี่สิบ บวกหนึ่งศูนย์ศูนย์ บวกเจ็ดสิบสี่นะ อย่าลืมใส่วงเล็บให้ด้วยนะคะ กำลังสอง ตึ๊ด ต่อมาอีกนิดนึง โอเค เท่ากับ สี่ศูนย์ศูนย์บวกหนึ่งหมื่นนะคะ ตอนนี้แล้วก็บวก ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก นะคะ ต่อมาอีกนิดนึง เท่ากับ หนึ่งหมื่นห้ พันแปดร้อยเจ็ดสิบหก นะคะ หรือเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ฟุตนะคะ เอฟ ที ต่อมานะคะ ขั้นตอนที่สามของเรานะคะ ที่เราจะมาทำกันก็คือการ หาแรง ประกอบ หาแรงประกอบของ เอฟ เอ ดี นะคะ เราจะ หยิบยกใช้สูตรเดิมของเรานะคะ ก็คือ ใช้สูตร เอฟ เอ ดี เท่ากับ ที เอ ดี คูณด้วย เอ ดี หารด้วย ดี เอ ดี ค่ะ โดยที่ ที เอ ดี เท่ากับ สามร้อยสิบห้า ปอนด์นะคะ อ่ะ ตัวสูตร อ่ะ ส่วนของตัวตรงนี้นะคะ ก็คือเราสามารถยกสมการทั้งสมการนี้นะคะ มาใส่ได้เลยค่ะ แล้วก็ส่วนกับตรงนี้นะคะ เราก็จะเอาค่านี้นะคะ มาแทนค่าได้เลยค่ะ แต่ หนูจะทำเป็นทีละตัวนะคะ เริ่มจากตัว เอฟ เอ็กซ์ นะคะ จะเท่ากับ สามร้อย คูณ ลบยี่สิบ ส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบหก เท่ากับ ลบห้าสิบ ปอนด์นะคะ มา F ต่อมาจะเป็น เอฟ วาย นะคะ เท่ากับ สามร้อยสิบห้า คูณ หนึ่งร้อย ส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่ากับ สองร้อยห้าสิบ ปอนด์นะคะ ต่อมาเป็น เอฟ แซด นะคะ เท่ากับ สามร้อยยี่สิบห้า คูณ เจ็ดสิบสี่ นะ ส่วนด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบหก เท่ากับ หนึ่ง ร้อยแปดสิบห้า ปอนด์ค่ะ อ่ะ ทีนี้เราก็จะทำเสร็จแล้วนะคะ ในส่วนของตรงนี้แล้วก็อย่าลืมใส่นี่ค่ะ คือคำตอบสุดท้ายของเรานะคะ ในส่วนของอันนี้จะเป็นคำตอบ เป็นภาพรวมในของ อ่า ส่วนที่หนึ่งนะคะ ทั้งหมดนี้ มานะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมในส่วนของตัวที่สองนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หนูขอจบการ สอนเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ